โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกเช่นเคยจะมาทำการ spoil อนิเมะเรื่องผนึกเทพบัลลังก์ราชันนะครับก็จะเป็นตอนที่ 13 นะครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราก็ไปเชิญรับชมรับฟังคลิปกันได้เลยตอนที่ 13 หลังจากที่หลงชิงอยู่ได้บอกเรื่องราวเกี่ยวกับเทพอสูรปีศาจเฟิ่งชิวเกี่ยวกับความชั่วร้ายให้กับพระเอกได้รู้ว่าควรจะต้องจัดการกับพวกมันให้ตรงได้ถ้าไม่อย่างนั้นแล้วล่ะก็โลกมนุษย์ของพวกเขาก็คงจะไม่สงบสุขเป็นแน่และก็ยังอาจที่จะถูกพวกมันควบคุมไปเลยก็ว่าได้เขานั้นจึงได้นำเอาเตาหลอมรวมวิญญาณออกมาให้แก่ลูกชายของเขาซึ่งมันก็เป็นสมบัติระดับพิเศษอีกด้วยเป็นสมบัติที่หาได้ยากเป็นที่ต้องการของบุคคลแข็งแกร่งหลายๆคนที่อยากครอบครองและสมบัติชิ้นนี้มันก็ยังเป็นสมบัติที่มีทั้งหมด74ชิ้นและก็แต่ละชิ้นนั้นมันก็จะมีสมบัติที่แตกต่างกันไปความแข็งแกร่งมันก็จะขึ้นอยู่กับคนใช้นั่นเองก่อนที่พระเอกจะได้นำเอาเลือดของเขาหยดใส่เพื่อแสดงความเป็นเจ้าของของมันและก็ได้ถูกส่งตัวเพื่อที่จะไปล้อมรวมกับมันในทันทีโดยหลิงชิงหยูก็ได้บอกแกกับลูกชายของเขาว่านี่ก็คือภาพภายในของเต้าล้อมรวมวิญญาณต่อไปนี้เจ้าจะต้องประสานตัวของเจ้าและก็พลังจิตของเจ้าล้อมรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวกับมันให้ได้และมันก็จะสามารถทำให้เจ้านะแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างรวดเร็วอย่างแน่นอนซึ่งเต้าหลอมวิญญาณนี้มันก็จะสามารถพัฒนาตัวเองขึ้นไปได้เหมือนกันขึ้นอยู่ที่เจ้าว่าจะสามารถพัฒนามันขึ้นไปได้ถึงระดับไหนจึงทำให้พระเอกนั้นก็รู้สึกดีใจมากเขานั้นจึงได้เริ่มประสานกายของเขาจิตใจของเขาเขารวมเป็นหนึ่งเดียวกับมันไปก่อนที่อัศวินหลงชิงอยู่จะเดินจากพระเอกไปเขานั้นก็ได้พูดบอกกับพระเอกครั้งสุดท้ายในครั้งนี้ว่าต่อจากนี้ไปเจ้าจงรู้ไว้ว่าการที่เจ้าน่าจะแข็งแกร่งขึ้นได้เจ้าต้องพึ่งตัวของเจ้าเองเชื่อมั่นในความแข็งแกร่งและก็เอาชนะตัวเองให้จงได้เพื่อที่ในอนาคตเจ้าน่าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นเพื่อที่ปกป้องคนที่เจ้ารักตามที่เจ้าต้องการยังไงล่ะก่อนที่หลงชิงอยู่จะได้เดินออกไปจากที่นี่ในทันทีซึ่งพระเอกก็รู้เหมือนว่าเขานั้นก็จะรู้สึกเสียใจมากเพราะต่อจากนี้ไปในคำพูดของพ่อของเขาก็คือเขาจะไม่ได้สามารถเจอพ่อและแม่ของเขาอีกและก็ไม่รู้ว่าจะได้เจอกับท่านพ่อท่านแม่ของเขาเมื่อตอนไหนกันจึงทำให้พระเอกก็ไม่ได้คิดที่จะฝึกต่อและก็คิดที่จะตามพ่อและแม่ของเขาไปไม่อยากจากไปในครั้งนี้แต่ว่าเขานั้นก็ไม่สามารถทำมันได้เนื่องด้วยที่เตาหลอมวิญญาณได้ทำการจับตัวพระเอกไว้เพราะพระเอกได้ตัดสินใจที่ทำแบบนี้แล้วไม่มีทางที่จะคืนคำได้แล้วนั่นเองถึงแม้พระเอกในตอนนี้จะรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากแต่พอเขานั้นได้นึกถึงคำพูดของแม่คำสอนของแม่วันอนาคตเขานั้นจะต้องเป็นคนที่แข็งแกร่งเพื่อปกป้องทุกคนที่รักเอาไว้ให้ได้และวันนั้น พวกเขาจะต้องได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแน่นอน จึงทำให้พระเอกนั้น ก็เลยปฏิญาณตนกับตัวเองว่า เขานั้นจะต้องแข็งแกร่งขึ้นให้จงได้ เพื่อที่เขาจะสามารถช่วยเหลือทุกคนของเมืองโอดินแห่งนี้ทำให้โลกแห่งนี้สงบสุขให้ได้เหมือนกัน ตามที่เขานั้นต้องการมาโดยตลอดนั่นเอง เพื่อที่เขาจะได้อยู่กับครอบครัว และก็คนอื่นอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ได้มีพวกปีศาจมาขัดขวางอีกต่อไป และเมื่อพระเอกนั้นสามารถล้อมรวมร่างกายจิตใจของเขา เขาเป็นหนึ่งเดียวกันกับเต้าหลวมวิญญาณนี้ได้ เขานั้นก็ได้ตื่นฟื้นสติขึ้นมา แต่เขานั้นก็ได้พบว่าพ่อและแม่ของเขาได้จากไปแล้ว ทิ้งไว้เพียงจดหมาย บอกแก่ตัวเขาเองว่าต่อจากนี้ไปเจ้าต้องอยู่คนเดียว และก็ใช้ชีวิตของเจ้า เพื่อที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ให้ตรงได้ เพราะว่าพ่อและแม่พวกเราจะต้องมีภารกิจที่จะไปทำอะไรบางอย่าง ซึ่งภารกิจนั้นก็เป็นภารกิจที่อาลงชิงยูจะพาภรรยาของเขาไปรักษาอาการบาดเจ็บนั่นเอง และก็ได้ใช้โอกาสนี้เพื่อให้พระเอกนั้นฝึกฝนร่างกายตนเอง อยู่เพียงลำพังให้จงได้ และก็อย่าตามหาพวกเขาเลย จนกว่าจะเป็นอัศวินที่แข็งแกร่งนั่นเอง และหลังจากนั้น พวกเขาจะต้องได้กลับมาเจอกันอีกครั้งแน่นอน ถึงแม้พระเอกนั้นจะรู้สึกเสียใจมากในตอนนี้ แต่เขาก็คงไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว เนื่องด้วยที่เขานั้นเลือกแล้วที่จะปกป้องคนที่เขารัก และก็เป็นอัศวินที่แข็งแกร่งให้จงได้ เขานั้นจึงได้มุ่งเดินทางไปที่วิหารดวงจันทร์ในทันที เพื่อไปตามหาคนที่มีนามว่าเย่หัว คนที่พ่อของเขาบอกเอาไว้ ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นนักเวทที่สามารถเป็นนักเวทที่ป้องกันสุดแข็งแกร่งได้ ต้องไปฝึกกับคนคนนั้นเท่านั้น เพราะอัศวินเย่หัว เป็นบุคคลที่แข็งแกร่งที่สุดในการป้องกันของโลกใบนี้เลยก็ว่าได้ เรียกง่ายๆก็คือไม่สามารถมีใครเปรียบเทียบกับเขาได้ ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องของการเวทป้องกันนั่นเอง แต่จงจำไว้ว่าอย่าเปิดเผยให้ใครได้รู้ว่าเจ้านั้นเป็นอัศวินคู่ และก็บุตรแห่งเทพแห่งแสง และเมื่อทุกอย่างไม่ได้พร้อมแล้ว และตัวเขาเองก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ พระเอกจึงได้มุ่งเดินทางเพื่อไปผจญภัยตามหาความฝันของเขา เพื่อเป็นอัศวินที่สุดแข็งแกร่งให้จงได้ เพื่อที่จะปกป้องทุกคน และก็คนที่รักเอาไว้ให้ได้ มวลมนุษยชาติ และก็กลับไปหาพ่อและแม่ของเขาให้ได้เหมือนกัน และภาพก็ตัดมาทางฝั่งของเทพปีศาจอสูรเฟิงชิว ซึ่งมันก็มีคนของเขา ก็คือเทพปีศาจเสาหลักที่9มีนามว่าไพมอนมารายงานแต่หัวหน้าของเขาว่า อสูรปีศาจเสาหลักที่ 71 ของพวกเขานั้นถูกสังหารไปเรียบร้อยแล้ว และคนที่สังหารมันก็คืออัศวินผนึกเทพหลงชิงอยู่นั่นเอง จึงทำให้ราชาอสูรเฟิงชิวเขานั้นก็ไม่ได้รู้สึกตกใจอะไรมากอยู่แล้ว เพราะเนื่องด้วยที่เขาก็รู้ว่าความแข็งแกร่งของหลงชิงอยู่ก็ไม่ได้น้อย การที่จะสามารถเอาชนะกับปีศาจตนที่ 71 ของเขาได้ มันก็คงไม่แปลกอยู่แล้ว และถึงจะถูกจัดการไป พวกเขานั้นก็ยังสามารถหาขึ้นมาใหม่ได้อยู่ดีแถมหลังจากที่พระเอกนั้นเดินทางมาถึงที่วิหารดวงจันทร์แล้วมันก็ทำให้ศิษย์พี่ลี่ชินเธอนั้นก็รู้สึกดีใจมากเพราะเธอนั้นไม่คิดเลยว่าจะได้มาเจอกับพระเอกรวดเร็วขนาดนี้และเมื่อเธอได้รู้ว่าพระเอกนั้นได้สูญเสียพ่อและแม่ของเขาไปก็คือพ่อและแม่ของเขานั้นได้จากไปแล้วนั่นเองก็ไม่ได้ตายนะฮะก็แค่แบบว่าถอยห่างกันออกไปแค่นั้นเธอนั้นก็ได้ปลอบใจแก่พระเอกว่าไม่เป็นไรถึงจะไม่มีพ่อแม่อยู่เคียงข้างแต่ก็ยังมีเธอนั้นที่ยังคอยเป็นครอบครัวให้ได้เหมือนกันแต่เธอนั้นก็ต้องรีบออกไปจากที่นี่ต้องไปฝึกให้แข็งแกร่งขึ้นก่อนนั่นเองแถมเมื่อเจ้าวิหารนารันชูได้มาพบกับพระเอกแล้วเขานั้นก็รู้สึกดีใจมากและก็ได้ชื่นชมอาจารย์ของพระเอกเลยสิครับที่มีความแข็งแกร่งสามารถจัดการปีศาจม้าป่าได้ทำให้ดินแดนของพวกเขาสงบสุขขึ้นมาอีกครั้งจึงทำให้เจ้าวิหารนาหลานก็เลยอยากที่จะขอให้พระเอกนั้นพาไปพบอาจารย์ของเขาได้ไหมแต่ทว่าพระเอกนั้นก็เสียใจในครั้งนี้เพราะเนื่องด้วยที่อาจารย์ของเขาไม่อยู่แล้วได้จากเขาไปแล้วเหมือนกันตัวเขาเองก็ยังไม่สามารถพบได้เลยก่อนที่พระเอกจะได้นำเอาจดหมายของพ่อของเขามามอบให้แก่เจ้าวิหารนารันชูผู้นี้เพื่อให้เขาอ่านนั่นเองจึงทำให้เขานั้นที่ได้อ่านจดหมายนี้เขานั้นก็รู้สึกตกใจเป็นอย่างมากเลยสิครับเพราะเนื่องด้วยเขานั้นได้รู้ความจริงว่าหลงชิงหยูอัศวินผนึกเทพเป็นพ่อของพระเอกนั่นเองเขานั้นจึงได้รู้ได้เลยว่าทำไมพระเอกนั้นถึงได้แข็งแกร่งอะไรขนาดนี้และก็จบไปในตอนที่13นะครับกำลังสนุกกันเลยทีเดียวสำหรับตอนที่4ก็จะมาอีกในเร็วๆนี้แน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันได้ใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บๆ